ด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะ ด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะ
กลับไปคืนนี้หลับฝันดีแน่แล้วหวานใจ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรางวัลZoom DARA of the Year ขวัญใจมหาชนค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้ว
คุณมิว ศุภศิษฏ์
ย
สวัสดีครับผม อย่าเพิ่งขำกันครับผม เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ <laughs> ก็ อยากจะขอบคุณ เฮ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ก็อยากจะขอบคุณนะครับผม Zoom DARA สำหรับ รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับผมก็ขอบคุณที่เสนอชื่อผมเข้าชิงด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอยทำข่าวให้ผมมาตลอดเลยนะ เพราะว่า Zoom DARA เนี่ยก็น่ารักกับผมมาโดยตลอดเลยครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับผม ก็มาถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผม ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ เราเคยคุยกันแล้วนะครับผมว่า <laughs> ทำบุญใช่ไหมทำบุญ ก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่โหวตแล้วจะไปทำบุญนะครับ ครับผมก็ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยกันนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับทุกๆคน ดื้อมากๆเลยนะครับแฟนๆครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็รางวัลนี้นะครับผมก็ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้ผมว่าในปีต่อๆไป ผมจะ พัฒนาตัวเองเพื่อตอบแทนทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณมิว ศุภศิษฏ์นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
เหมาะสมตรง
ส่วนหวานใจด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วเนาะ
อืม